ดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Namrin Handmade จะมาชวนทุกคนมัด พู่พู่นะคะเนี่ยค่ะจะเป็นพู่จากไหมพรมหรือว่าจากไหมจีนนะคะเราเอามาไว้ตกแต่งประดับพวกเครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้ของเรานะคะค่ะก็มัดง่ายนะคะเดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการมัดง่ายๆนะคะสำหรับคนไหนที่ ยังมัดไม่ชำนาญหรือว่ายังทำไม่เป็นอยากรู้ขั้นตอนวิธีทำก็เดี๋ยวไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีไหมนะคะเพื่อนๆมีไหมตัวไหนที่เราจะใช้งานเราก็เตรียมมาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไหมพรมไหมจีนหรือว่าอาจจะเป็นโทเลแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็จะมีกรรไกรค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้นะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ อันนี้เราจะใช้การผูกนะคะผูกมัด ตัดแล้วก็ผูกมัดไปได้เลยค่ะ ทำออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เอาไว้แต่งกับ อะไรก็น่ารักนะคะค่ะ ไหมบางตัวที่มาจะซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็เป็นใจ เนาะแล้วแต่ละท้องถิ่นแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะคะ พอได้มาเสร็จเราก็จะมาคลายออกจากกันนะคะถ้ามาแบบนี้จะทำได้ง่ายมากค่ะเราไม่ต้องเอามาถ้ามาเป็นก้อนนี้มันต้องได้มาม้วนใส่กับ มือหรือว่าใส่กับวัสดุเพื่อที่จะให้เส้นมันกระจายเป็นเส้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะถ้ามาแบบนี้ก็จะง่ายค่ะหลังจากได้มาแล้วนะคะเราก็จะเอามาตัด ให้ได้ขนาดความยาวที่เราต้องการนะคะถ้าจะเอาความยาวประมาณนี้ เราก็ ต้องตัดให้ยาวเผื่อที่เราจะพับครึ่งนะคะ แบบนี้ความหนาก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการหนา มากหนาน้อยแค่ไหนนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเราตัดออกมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดเพื่อที่จะแบ่งทำแต่ละชิ้นอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เราตัดมาจากตัวใจที่มันมาแบบยาวๆแบบเป็น ม้วนนะคะมันยังไม่ได้ถูกการตัดเราตัดครึ่งเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมาตัดอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดเพื่อที่จะได้ แบ่งทำในแต่ละชิ้นค่ะตัดมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเหลือบางส่วน เหลือไว้ประมาณหนึ่งฟุตนะคะ อีกส่วนหนึ่งแยกมาประมาณหนึ่งฟุตนะคะเพื่อที่จะเอาไว้มัดแล้วก็พันหัว เนี่ยค่ะก็จะมีตัวนี้เป็นเส้นแบ่งนะคะแล้วก็ เอาตัดออกไปได้เลยนะคะมันก็จะติดมาก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัวไหมที่เขาเอาไว้แยก เนี่ยค่ะ แล้วก็แบ่งออกมาบางส่วนนะคะ ประมาณหนึ่งฟุต เนี่ยค่ะ ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ เราแบ่งมา เราตัดแบ่งในปริมาณที่เยอะก็ได้นะคะ ถ้าใครจะทำเยอะนะคะ เราใช้พู่สีไหน เราก็จะต้องตัดด้าย สีนั้นนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นแฟนซีหลายสีก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เมื่อได้ไหมมาแล้ว ก็จะมีทั้งไหมที่เอาไว้มัด นะคะ เนี่ยค่ะ ไหมที่ไว้มัด แล้วก็ไหมที่เราจะเอาไว้ทำพู่ เราก็จะเอามาแบ่งนะคะ เราจะเอาก้อนพู่ของเรา ประมาณนี้ แล้วก็แบ่งออกมาได้เลย เผื่อเราพับครึ่งด้วยนะคะ ทบครึ่งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไหมพวกนี้จะ มันจะยุ่งหน่อยก็ไม่เป็นไร เราทำเสร็จเรียบร้อย เราใช้หวีหวีผมนี่แหละค่ะ หวีเพื่อให้เกิดความเรียบ อันนี้คือทำตัวอย่างให้เพื่อนๆมัด ไหมชนิดนี้เป็นโทเลจะไม่มีความลื่นนะคะ มัดง่าย แต่ถ้าจะเป็นไหมจีนอันนี้จะมีความลื่น เนี่ยค่ะ พวกนี้จะลื่นนะคะ ต้องค่อยๆทำ ค่ะ เมื่อได้มาแล้วนะคะ ก็แบ่ง เอาตัวไหมที่เราจะมัดนะคะ เอามาสักสามเส้นนะคะ พอได้มาแบบนี้เพื่อนๆก็ จับไหมที่เราจะทำพู่มา เนี่ยค่ะ ทบครึ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ครึ่งหนึ่ง เราก็มัดไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างอย่างละครึ่งละครึ่งนะคะ ตัวมัดก็ครึ่ง ตัวพู่ก็ครึ่ง แล้วก็มัดไปเลยค่ะ มัดแบบนี้ให้ตึง สองรอบนะคะ เนี่ยค่ะ มัดแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วพับครึ่งนะคะ ให้ด้านปมอยู่ด้านใน เนี่ยค่ะ ทำเสร็จเดี๋ยวค่อยหวีนะคะ ดึงรวบตรงนี้แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ตรงส่วนหัว ที่เราจะเอาไว้ทำ ส่วนหัวเนี่ยค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพันนะคะ เอาอีกเส้นหนึ่งลงมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะทับ ก็ อีกเส้นหนึ่งเราม้วนนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงแล้วก็ม้วนให้ ดึงให้ตึงค่ะ เวลาม้วนดึงให้ตึงเป็นชั้นลงมา เนี่ยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ม้วนสวนทางกันนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้เสร็จแล้ว ตรงส่วนหัวเราก็ มัดได้เลยค่ะ มัดสักสองรอบนะคะ จะสองรอบหรือสามรอบก็ได้นะคะ เพื่อความแข็งแรงค่ะ แค่นี้เองค่ะทุกคน ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วใครมีหวี อ่า หวีจะเป็นหวีที่ถี่กว่านี้ก็ได้นะคะ ก็หวีลงมา หวีจัดแต่งลงมานะคะ เนี่ยค่ะ หวีลงมา แล้วทีนี้ ส่วนปลายมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมคะ เราหวีเสร็จเราก็จะรู้ว่าเส้นไหนสั้นยาว เสร็จแล้วเราก็ ตัดทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดตรงปลายให้มีความเสมอ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าพอเราตัดเสร็จปุ๊บ เนี่ยค่อยๆเล็มก็ได้นะคะ ก็จะออกมา เป็นพู่ แบบนี้ให้เราแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ใครมีได้สีอะไรก็ลองได้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้พู่ออกมาแบบนี้นะคะ ชอบสั้นชอบยาว ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะคะ ค่ะ ก็ ลองเอาไปทำดูนะคะ ทุกๆคนทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ใช้หวี หวีผมเนี่ยค่ะ หวีให้เป็นเส้นตรง ส่วนที่ไม่เท่ากันเราก็ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ ให้มันเท่ากัน ค่ะ ก็จะออกมาแน่นแบบนี้ พร้อมใช้งานนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำรินแฮนด์เมดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ